ถั่วแปบมันม่วงนะคะ แป้งนุ่มละลายในปากทำยังไงให้อร่อยมาเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ถั่วเขียวกระเทาะเปลือก1ขีดเอาไปล้างหลายๆน้ำจนใสเลยนะ เอาไปกรองให้สะเด็ดน้ำเราเอาไปต้มกันเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการเร่งด่วนนะคะเพื่อนๆมันม่วง2ขีดก็เอาไปต้มเช่นกันนะคะ ระหว่างเรารอมันกับถั่วสุกเรามาคั่วค่ะ งาขาว3ช้อนโต๊ะ งาดำ3ช้อนโต๊ะ เอาไปล้างผ่านน้ำแล้วคั่วใจเย็นๆไฟอ่อนๆนะคะ พอเขาสุกแล้วเราก็จะเอา เนี่ยค่ะมาบุเขานิดนึงนะคะกลิ่นของงาจะได้ออก รอให้งาเย็นก่อนนะแดงพักไว้ก่อน ทีนี้มันสุกแล้วใช่ไหมเราจะเอามายีแบบนี้เลยนะคะ ยีขณะร้อนๆแล้วพักไว้ก่อนนะคะอ้าวถั่วของเราก็สุกพอดีตัวเองเอาไปกรองให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ พองาเย็นแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายไป150 กรัมนะคะ เอาไว้กินกับถั่วแกะถั่วแปบเอาไว้โรยหน้านะคะ ทีนี้ส่วนของไส้ค่ะ เราจะใส่น้ำตาลไป 50 กรัม เกลือ 1 ช้อนชาคนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน เรามาทำส่วนของตัวแป้งค่ะ เอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ 150 กรัมใส่ไปในมันม่วงเลยนะ ที่เรายีไว้ตะกี้ค่ะ แล้วกะทิตรงนี้ 120 กรัม ค่อยๆใส่ ค่อยๆคน ค่อยๆนวดกันไปจนหมดผงแป้ง นวดจนแบบว่า แป้งได้เนื้อเนียนๆนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆคนกันไปอย่าใส่กะทิพรวดพลาดนะ เดี๋ยวเผื่อมันจะเละจนเกินไปเองเนี่ยถ้ามันยังแข็งอยู่ก็ใส่ค่อยๆใส่ไปนะคะ นวดจนหมดผงแป้งลักษณะของแป้งที่ได้เขาจะเนียนแล้วก็นุ่มแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาประกอบร่างกันแล้วค่ะ เราจะปั้นแป้งเป็นก้อนๆแล้วก็ใส่ไส้นะคะ เราจะเอาไปวางบนใบตองที่ทาน้ำมันนะ ขนมของเราจะได้ไม่ติดถาดไม่ติดพิมพ์ตัวเอง เราก็จะใส่ไส้ไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะปั้นเป็นรูปถั่วแปบมาตัวเองนะคะ ปิดแป้งให้มิด เย็บแป้งให้มิดสนิทเลยนะ เพราะว่าเวลาเราจะเอาไปต้ม ไส้จะได้ไม่แตกทะลักออกมานะคะ ก็ปั้นไปแบบนี้จนหมดเลยค่ะเนี่ยทำเป็นรูปถั่วแปบ หรือเพื่อนๆจะปั้นเป็นกลมๆก่อนก็ได้นะ เวลายัดไส้นะคะ แล้วค่อยเรามาจัดรูปทรงให้มันเป็นรูปวงรีอะค่ะ แค่นั้นเองก็ง่ายอยู่นะคะ เนี่ย เทคนิคมีอยู่อย่างเดียวคือ เย็บแป้งให้สนิทกันนะคะ ทำไปจนหมดเลย ทีนี้เราเตรียมไปตั้งน้ำให้ ร้อนกันเลยนะคะ เราจะรอให้น้ำเดือดแบบว่าปุดๆแค่นั้นนะ ไม่ใช่เดือดพล่านนะ เราเอาขนมลงไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำเดือดพล่านแล้วเดี๋ยวไส้มันจะทะลักมาไส้มันจะแตกออกมานะคะ พอเนื้อขนมเขาลอยขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะปล่อยให้เขาลอยต่ออีกประมาณ 2-3 นาที เพราะว่าวันนี้ขนมตัวใหญ่มาก จะได้มั่นใจว่าเขาสุกชัวร์นะคะ พอเขาสุกปุ๊บเราก็เอาไปคลุกใส่มะพร้าวค่ะ ถึงทึกขูดฝอย1ลูกนะคะ เพื่อนๆ คลุกแบบนี้เลยก็ทำไปจนหมดแบบนี้ค่ะ ก็คล้ายๆอารมณ์ประมาณทำเหมือนขนมต้มมาตัวเองนะคะ ก็เอาไปทำขนมต้มได้นะสูตรนี้ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นไส้หวานแค่นั้นเองนะจ๊ะตัวเอง แต่อันเนี้ย เป็นถั่วแปบเราก็จะเอาไปกินกับน้ำตาลที่เราทำไว้กับงาตะกี้นะคะทำจนหมดแค่นี้พร้อมหม่ำแล้ว รสชาติของเขาคืออร่อยลงตัวนะคะ เพียงแต่เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันหลายขั้นตอนแต่ก็ทำไม่ยากนะคะ แป้งนุ่มละลายในปากลงตัวอร่อยมากๆเลยเพื่อลองทำกันดูนะคะ อร่อยจริงอร่อยจัดทำขายได้เลยอะค่ะ ลองทำกันดูนะ อร่อยจริง